สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ Awakening Love Tarot นะคะ ในคลิปนี้เป็นพลังงาน Random หรือว่า Collective นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารเรื่องราวความรักหรือความสัมพันธ์ของใครบ้างนะคะ สำหรับคลิป Random นะคะ ก็อาจจะเป็นพลังงานจักรวาลหรือใดๆก็แล้วแต่ที่ดึงดูดให้คุณได้มาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็เปิดใจรับส่วนที่เป็นเรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยขอดูพลังงานของคุณในตอนนี้ พลังงานของคุณในตอนนี้ Six of Wands พลังงานของคุณนะคะ ผมมองว่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการได้นำพาตัวเองออกมาจากพลังงานที่เป็นพลังงานแย่ๆ หรือว่าเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาทำให้คุณทุกข์เครียดนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบคนโสดคนคุยหรือว่ามีคู่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ พลังงานนี้เนี่ย Six of Wands มองว่าคุณได้มีการออกจากปัญหาจากอุปสรรคหรือจากความกังวลอะไรต่างๆในชีวิตคุณหรือในความสัมพันธ์ของคุณมาพักหนึ่งแล้ว คือเหมือนกับคุณใช้เวลาในการทำงานในการเยียวยาในการเติบโตพัฒนาตัวเอง หรือทำความเข้าใจกับเรื่องราวความสัมพันธ์หรือประเด็นปัญหาหรืออะไรต่างๆที่เป็นมาก่อนหน้านี้คุณใช้เวลากับมันค่อยๆเรียนรู้เติบโตมา กับไพ่ใต้สำรับนะคะเป็น Six of Swords คุณค่อยๆเอาตัวเองออกมาจากที่เหมือนกับต้องบังคับฝืนใจทำให้ตัวเองแบบลืมความทุกข์พยายามทำให้ตัวเองสดใส พยายามตั้งใจโฟกัสตัวเองไปในเรื่องอื่นนะคะ แต่ว่า energy ที่ออกมาเนี่ยมันเป็นไพ่ Six of Wands 6 ไม้เนี่ยมองว่าคือคุณผ่านมาแบบเป็นไพ่ของชัยชนะค่ะคุณได้รับชัยชนะในตรงจุดนี้แล้ว สบายๆแล้วกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูต่อว่าแล้วพลังงานของเขา คนที่อยู่ในใจของคุณหรือคนที่เป็นคู่กรณีของคุณ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง Judgment พลังงานของเขานะคะ มองว่า Judgment เนี่ยเขาก็ได้มีการเรียนรู้เติบโตเหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยมันอาจจะหนักในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นวิบากกรรมอะไรของเขาที่เขาจะต้องเรียนรู้มากๆเลย ซึ่งสำหรับเขาอะค่ะในสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ขอปิดก่อนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นบทเรียนให้กับเขา ซึ่งคือมันอาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นปมเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นกับเขามาตั้งแต่ในวัยเด็กหรือว่าในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ แล้วมันยังคงฝังใจอยู่ ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะแบบ เนาะมันกระทบใจเขาสำหรับเขามันก็หนักอยู่ แต่ว่า energy ของเขาตอนนี้คือเขาอะได้เรียนรู้แล้ว แล้วก็ได้ปลด ล็อก ปมบาดแผลเหล่านั้นแล้ว ส่วนตัวคุณเองอะค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างกันของเขามันเป็นเหมือนวิบากกรรมที่เขาต้องปลดต้องแก้ อะไรข้างในของเขา ส่วนของคุณเนี่ยมันคือการที่ อาจจะยังไม่ถึงขั้นฝังจิตฝังใจเป็นปมเป็นบาดแผลขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้ที่จะเติบโตแล้วก็เอาตัวเองออกมาก้าวข้ามผ่าน เส้นทางอุปสรรค ความทุกข์ ความเสียใจนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า สิ่งที่ความสัมพันธ์นี้นะคะ มาช่วยให้คุณเติบโตเนี้ยมีอะไรบ้าง มันคืออะไร สิ่งที่ความสัมพันธ์นี้มาช่วยให้คุณเติบโต จากเรื่องราวที่ผ่านมาคืออะไร ไพ่ Seven of Swords นะคะ 7 ดาบ อันนี้ดีกว่า 7 ดาบนะคะ ขอขยายไพ่7 ดาบ Page of Pentacles Ace of Wands แล้วก็ The High Priestess โอเค มองว่า สิ่งที่ความสัมพันธ์นี้นะคะ มาช่วยให้คุณเติบโต รู้สึกถึง เรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเข้ามาช่วยให้คุณได้มีความได้เติบโตมั่นใจ ในความเป็นตัวตนของตัวเอง ไพ่7ดาบนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าเหมือนตัวเราเองอะ ไม่ได้โดดเด่นหรือมีค่าแต่ต้องแอบแฝงต้องเก็บเนื้อเก็บตัวหรือต้องเก็บความคิดเอาไว้เก็บความรู้สึกไม่แสดงออกไป จากไพ่ขยายที่ออกมานะคะคือ1ไม้1ไม้คือการที่คุณจะต้องมีการตั้งต้นอะไร บางอย่างที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆอาจจะเป็นตัวตนใหม่ๆของตัวคุณเองซึ่งมันคือการดึงศักยภาพของคุณคุณเป็นคนที่มีความฉลาด มีความมั่นใจมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีเซนส์มีสัมผัส ที่แม่นยำด้วยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาตัวคุณเองเนี่ยไม่มั่นใจในจุดนี้ไม่มั่นใจว่าตัวเองอ่ะก็มีค่า ในตัวตนของตัวเองมีศักยภาพที่จะเติบโต หรือไม่เคยมั่นใจในความคิดของตัวเอง หรือการแสดงออกของตัวเองเลย ไม่เคยที่จะมีความโดดเด่น หรือกล้าเดินออกมาโดดเด่นเป็นสง่าประมาณเนี้ยนะคะ สิ่งที่ความสัมพันธ์นี้ช่วยให้คุณเติบโต ไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยมันคือการเริ่มต้นที่เหมือนเป็นก้าวแรกอะเป็นไพ่ของเด็กเป็นก้าวแรกที่คุณจะเริ่มต้นเป็นตัวตนใหม่พลังงานใหม่ ที่หลังจากนี้คุณจะยืนหยัดด้วยขาของตัวเองที่มั่นคง อาจจะหมายถึงการเป็นตัวของตัวเองที่มั่นคง ตัวของตัวเองที่คุณได้ค้นพบในช่วงเวลาที่ผ่านมา หรือบางคนอาจจะในช่วงที่ผ่านมามันทำให้คุณได้ค้นพบพรสวรรค์งานอดิเรกอะไรบางอย่างที่คุณมีพรสวรรค์มีศักยภาพในการที่จะพัฒนามันขึ้นมา การเติบโตตัวตนของคุณมันทำให้คุณอาจจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆในตัวเอง เช่นความสามารถงานอดิเรกนะคะ ที่สามารถต่อยอดเป็นความมั่นคงได้ แล้วคุณเป็นสิ่งที่คุณมี passion กับมันมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องใช้เซนส์เรื่องของความรู้สึกใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือแบบอารมณ์ศิลปะ เป็นสิ่งที่คุณชอบ อาจจะชอบอยู่แล้ว หรือว่าเพิ่งค้นพบว่าชื่นชอบ ชอบทำก็ได้ มาดูต่อว่าบทเรียนที่คุณกับคนคนนี้มีร่วมกันคืออะไรในชีวิตนี้หรือว่าความสัมพันธ์นี้ The Hermit นะคะ เป็นพลังงานของการที่มันเป็นความสันโดษ แยกตัวออกมาอยู่สันโดษ แล้วก็ค้นหาตัวเอง เรียนรู้เติบโตพัฒนาตัวเอง ก็ในเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่คุณกับคนคนนี้ต่างสะท้อนกันและกัน ที่จะต้องเติบโตใน จริงๆมันเหมือนจะเป็นบทเรียนชีวิตเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่แค่ในระดับของความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สามารถ แอพพลาย ใช้ได้ทั้งชีวิตเลย อาจจะเป็นการที่เรื่องราวที่ผ่านมา มันทำให้คุณได้สะท้อนถึงแนวทางการใช้ชีวิตเลย คุณอาจได้ค้นพบความสงบสุขทางใจหรือว่าได้ตกผลึกเรื่องราวบางอย่าง เช่น อาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นในเชิงจิตวิญญาณก็ได้ หรือบางคนจะเป็นในเชิงปรัชญา เชิงธรรมะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่มันเป็นเรื่องราวของการพัฒนาตัวเองในแง่ของจิตใจ ยกระดับจิตใจ ยกระดับอารมณ์ความรู้สึก ที่มีการเติบโตมากขึ้น แล้วในตอนนี้หรือหลังจากนี้สิ่งที่จะต้องปลดปล่อยหรือว่าทำความเข้าใจคืออะไร ระหว่างคุณกับคนคนนี้ The Sun The Sun เป็นพลังงานของการเปิดเผย ความชัดเจน ความสุข ความสว่าง มองว่า ไพ่น่าจะสื่อสารมาเป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจ คือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มา มันเปรียบเหมือนกับว่ามันเป็นชัยชนะเป็นแสงสว่าง เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองมาในช่วงที่ผ่านมา อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณน่ะสามารถคิดได้ตกผลึกได้ เป็นสัจธรรมกับชีวิตตัวเองอะค่ะในช่วงที่ผ่านมานะ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เหมือนยึด เป็นหลักเป็นแนวทางเอาไว้ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มานั่นแหละ ที่คุณจะต้องทำความเข้าใจให้มากขึ้น หรือใช้มันเพื่อเป็นแสงสว่าง ส่งต่อให้กับคนอื่นอีกทีหนึ่งหมายความว่า อย่างเช่นนะคะ คือบางสิ่งบางอย่างเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณได้มีการเติบโตพัฒนาตัวเอง ขัดเกลาตัวคุณเอง มา แล้วก็อาจจะมี energy ที่เปลี่ยนไป บางคนอาจจะรู้สึกว่า คุณมีความนิ่งมากขึ้น สุขุมมากขึ้น หรือมีคนเข้าหาคุณเพื่อที่จะปรึกษาเรื่องราวปัญหาต่างๆในชีวิต นะคะไม่ว่าบางคนจะมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องการแนวทางการใช้ชีวิตก็ได้นะคะ ใบสุดท้ายเป็นคำแนะนำ สำหรับพลังงานนี้ The Magician นะคะ มองว่าคำแนะนำ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มา ตกผลึกมานะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นแนวทางวิธีการ หรือแนวทางทางด้าน การใช้ชีวิต สัจธรรม อะไรต่างๆที่คุณได้เรียนรู้มาได้ตกผลึกมานั่นแหละ อย่าปล่อยให้มันสูญเปล่า มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ กับคนอื่นนะคะ คุณอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ ไพ่ใบนี้มองว่าคือคุณสามารถที่จะ สอนหรือให้คำปรึกษาก็ได้นะคะ กับคนรอบตัวหรือคนที่เข้ามาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากคุณ หรือคุณอาจจะใช้มันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้นะ ไม่ว่าจะช่องทางใดก็ตามที่มันเปิดขึ้นมานะคะ หรือแม้แต่อย่างที่ยกตัวอย่างไปว่า หรือแค่การที่มีคนเข้ามาปรึกษาคุณอ่ะ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์แล้ว สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มา มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นแล้ว เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นแล้ว ขอขยายเพิ่มเติมกับ Magician นะคะ ได้ Ace of Pentacles Queen of Cups แล้วก็ The World โอเคนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเลยก็คือ คำแนะนำอ่ะ คือคุณสามารถ ที่จะมั่นใจได้นะ หลังจากนี้อย่างที่บอกว่า energy ของคุณก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มีความมั่นใจ ในความเป็นตัวเองในศักยภาพของตัวเองว่าแบบอย่างเช่นเราจะไปแนะนำอะไรใครได้หรอเรามีประสบการณ์แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ Magician บอกว่าคุณน่ะมีความสามารถนะ มีความสามารถมากมายเลย มีความเก่งด้วย ผ่านเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆมา แล้วก็ไม่ใช่ผ่านมาแบบทุลักทุเลแล้วก็ผ่านไป แต่คุณผ่านแล้วก็ได้ชัยชนะ ได้ความรู้ ได้มีการพัฒนาตัวเอง ได้เป็นพลังงานใหม่ที่ดีขึ้นที่คุณสามารถเข้าใจผู้คนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ Queen of Cups เนี่ยเป็นพลังงานของ Empath คือคุณสามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ เข้าใจผู้อื่นได้ดี นั่นหมายความว่าการที่คุณเข้าใจคนอื่นได้ดีอ่ะ คุณก็สามารถที่จะช่วยเขาหรือ แนะแนวทางให้คำปรึกษาได้นะคะ จากประสบการณ์ของคุณเอง เป็นแสงสว่างให้กับเขานะคะ เป็น เหมือนเป็นหลักตั้งต้น ได้เลยหลังจากนี้ หมายความว่าคนที่เข้ามา พึ่งพาคุณอ่ะ เขาอาจจะแบบ รับคำแนะนำของคุณไปแล้วสามารถที่จะไปตั้งต้นกับตัวเองได้เลย เป็นหลัก ของเขาได้เลยในระยะยาว แล้วก็ด้วย The Magician ออกมานะคะ แล้วก็มี The World เนี่ยมองว่า บางคนนะคะ ถ้ามีความสนใจหรือว่าถนัดเนี่ย คุณสามารถที่จะ ทำอะไรบางอย่างที่มันเกิดประโยชน์กับผู้อื่นได้ผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะ อย่างที่บอกว่ามันสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้นะคะ โอเค ขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ Oracle สำหรับนี้นะคะ เป็น Energy Spirit Family Tree นะคะ Expansion Legacy เนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าคือ Family Tree มันคือเหมือนแผนผังครอบครัวที่มันจะมีการ แตกขยายออกมา ขยายสมาชิกในครอบครัวนะคะ แล้วก็ expansion เนี่ยมันคือการขยาย จากหน้าไพ่เนี่ยมันคือการที่ต้นไม้เนี่ยมันมีการแตกกิ่งก้านสาขาที่ เติบโตไปได้ไกลนะคะ แล้วลำต้นเนี่ยก็เติบโตมั่นคง ด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นว่ารากเนี่ยมีการหยั่งรากแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะมากๆนะคะ ก็มองว่าสิ่งที่ความสัมพันธ์นี้ที่คุณได้เจอมา มันสะท้อน ตัวตนคุณน่ะ มันไม่ใช่ธรรมดาเลย มันเป็นอะไรที่มีคุณค่านะคะ ซึ่งจากไพ่ Six of Wands เนี่ย เชื่อว่าคุณเองก็รู้ถึงคุณค่า ของสิ่งที่คุณได้ผ่านมา แน่ๆ อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นเปล่าประโยชน์นะคะ คุณสามารถที่จะแตกขยายสิ่งนั้นออกมา เพื่อเป็นร่มเงาให้กับคนอื่นได้ ใช่สำหรับ คุณสามารถที่จะเนี่ยเป็นที่พึ่งหรือว่าเหมือนเป็นร่มไม้ให้กับคนที่ยังคงสับสนไม่รู้จะตัดสินใจยังไงหรือเลือกเส้นทางไหนดีให้กับตัวเอง คนที่ ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงคือคนที่ยังสับสนหวาดกลัว หรือไม่มั่นใจนะคะ นึกถึงอย่างนี้ว่าเหมือนกับถ้าทุกคนนะคะที่ เนี่ยคุณได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาแล้วมีการเติบโตเรียนรู้ สะท้อน ความรู้หรือการพัฒนาตัวเองอ่ะ มันเป็นสิ่งที่มีค่าถ้าทุกคน เหมือนกับถ้าทุกคนเป็นต้นไม้แล้วติดแตกกิ่งก้านสาขาออกไปคนละนิดคนละหน่อยอะค่ะมันก็จะช่วยผู้คนได้มากขึ้นช่วยให้คนรอบตัวคุณได้เหมือนได้เห็นทางออกได้ ออกจากสภาวะความสับสนได้ นึกถึงอย่างนี้เลยว่า มันจะเป็นทำให้ เป็นสังคมที่น่าอยู่มากขึ้น จากพลังงานของคุณเมื่อก่อนนะคะคุณอย่านึกด้อยค่าตัวเองนะเพราะว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแค่จุดจุดหนึ่งอะหรือแค่ต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย สิ่งที่คุณ ได้เรียนรู้ขัดเกลาตัวเองมา มันมีประโยชน์ อย่างที่คุณนึกไม่ถึง อย่าเก็บไว้ ขออีกหนึ่งใบนะคะปิดท้ายคำแนะนำ จากไพ่สำหรับนี้ นี่ไง Teacher นะคะเป็นคุณครูผู้สอนนะ บางที มันอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ๆหรือหนทางใหม่ๆให้กับคุณก็ได้นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าใครสามารถทำได้หรือมีศักยภาพนะที่จะ แตกยอดต่อยอด องค์ความรู้ของคุณเนี่ยออกมาในรูปแบบของการเผยแพร่นะคะการเผยแพร่การทำให้มันกระจ่างมากขึ้น หรือบางคนอาจจะหมายถึงการมีชื่อเสียงหรือว่าในโลกของออนไลน์ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ มันอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ของคุณแล้วก็เป็นเส้นทางใหม่เหมือนกิ่งก้านใหม่ที่มีการแตกยอดออกมา เนี่ยเห็นไหมแค่พลังงานในคลิปนี้มันก็ไม่น่าเชื่อแล้วว่า แค่จะเปิดไพ่ว่าความสัมพันธ์ที่คุณเจอมาเนี่ยมันสะท้อนอะไรในตัวตนคุณเนี่ยคือกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่ใช่สำหรับตัวคุณคนเดียวแต่ว่ามันจะสามารถเป็นแหล่ง การเรียนรู้ เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งพาหรือว่าเป็นร่มเงาเป็นความเย็นสบายใจให้กับคนรอบข้างของคุณได้เลยนะคะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานในคลิปนี้ ก็หวังว่าพลังงานข้อความในคลิปนี้นะคะจะสามารถสื่อสารให้คุณได้ เข้าใจ ตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ หวังว่าจะเป็นอีกพลังหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยขยาย ส่งต่อพลังงานบวก องค์ความรู้ อะไรต่างๆเรื่องราวของพลังงานดีๆออกไปได้อีกนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ